วันที่ 26 ตุลาคม 2556 Rip Curl ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว เปิดตัวคอลเลกชันยิ่งใหญ่ Rip Curl Cross Mamafaka ครั้งแรกในระดับภูมิภาคเอเชีย ในการร่วมมือระหว่างศิลปิน street art ในระดับตำนาน อย่างคุณตั้มพริพลมุกดาสนิท หรือที่เรารู้จักกันในนาม Mamafaka ซึ่งได้นำ Mr. Hell Yeah มาระเบิดลายสวยๆ ทั้งบนเสื้อยืดกางเกง board short และบิกินี่สุดเซ็กซี่
ก็เนื่องจากผมเองเป็น GM ของ Rip Curl นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งผมเองเป็นเพื่อนของตั้มด้วย ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา จริงๆแล้ว Rip Curl เนี่ยทำโปรเจกต์นี้กับศิลปินเยอะมากทั่วโลก ในเอเชียเองเนี่ย Rip Curl ยังไม่เคย collaboration กับใครเลย เราเรียกโปรเจกต์นี้ว่า Artist of the Search นะครับ เมื่อเดือนมกราคมผมก็เลยไปคุยกับตั้มว่าตั้มสนใจที่จะทำโปรเจกต์นี้ไหมตั้มก็ตอบตกลงทันที
อีกทั้งภายในงานนะครับยังมีการแสดง live painting จากศิลปิน street art สองท่าน คือ P7 และคุณรักกิจควรหาเวท ซึ่งเป็นทั้งพี่และเพื่อนที่คุณตั้มเคารพนับถือและได้รับแรงบันดาลใจในการทำงาน
พี่รากิจครับเป็นยังไงบ้างครับพี่รู้สึกไงบ้างครับที่ Rip Curl เนี่ยได้คัดเลือกพี่ให้มา live paint ตรงนี้ในงานนี้ครับผม
จริงๆ งานนี้เป็นงานของตั้ม Mamafaka นะครับแล้วผมเป็นเพื่อนตั้ม
ครับผม
Mamafaka เขาเสียไปแล้วอย่างเงี้ย ก็ยินดีที่แบบว่าเราได้มาทำงานของเพื่อนเราเลย
แล้วบรรยากาศงาน Rip Curl Mamafaka ในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โดยรวมแล้ว
ดูมีชีวิตชีวาดีนะตั้มมันน่าจะดีใจอ่ะก็มีคนมา support เยอะแยะคนที่ชอบงานตั้มก็รู้สึกว่าดีครับมันไม่มีใครลืมจะอยู่ในความรู้สึกที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดไป
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Mr. Hell Yeah และชื่นชอบคุณตั้มพฤพลมุกดาสนิท ไม่ควรพลาด Collection Ripcurl Cross Mamafaka เพราะมีจำนวนจำกัดแทบทุกลาย หมดแล้วหมดเลยไม่มีการผลิตซ้ำนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/ripcurlthailand